ตอนนี้เราจะมาพูดเรื่องอาวุธปืนทุกกระบอกของเกมซอมบี้กิ๊กก๊อกเวอร์ซันเหี้ย ปืนแรก ปืนก๊อก 18C ปืนนี้เป็นปืนที่มี damage ขี้หมา ยิงนัดหนึ่งได้เงิน 14 ดอลลาร์ ต้องยิง ยิงแปด 14 15 15 15 นัด แนะนำเป็นกระสุนคือกระสุนเจาะเนื้อ แนะนำให้เล่นคือกระสุนเจาะเนื้อ มันจะเป็นปืนที่เก่งมากๆ แล้วเข้ามาได้สัตว์ ปืนต่อไป ก๊อก 18C สองกระบอก มันก็คือก๊อก 18C นี่แหละ ก็คือปืนเดียวกันนี่แหละ ปืนต่อไป PP99 ขี้เกียจอ่านชื่อยาว กับปืน P226 เอ้ย ยิงให้ตายหน่อย เลยรีวิวปืน ปืนนี้ มันก็ 18C แหละ 18C แหละ เรียกง่ายๆ ง่ายๆ ว่ามันคือก๊อก 18C ปืนต่อไป P226 ดูดิ อ๋อ อ๋อ กระสุนใหม่ กระสุนพิเศษ กระสุนอะไร damage 4 ยิงใส่ตัว 1.5 damage แรงอยู่ พอเป็นสมเป็นปืนพกได้อยู่ ดีสุด เอาเปลี่ยนเป็นเจาะเนื้อ ปืนนี้เสียงมันหนวกหูนิดหน่อย เปลี่ยนเป็นกระสุนเจาะเนื้อ ใส่เก็บเสียงไซเลนเซอร์ ยิงซ้าย ประมาณนี้ อาวุธต่อไป ลูกโม่ ลูกโม่กันกับ Desert Eagle เข้ามาสิ เอ้ ฮัลโหล ยิงใส่หัว damage ตุ้ง damage 16 ยิงใส่ตัว damage 6 ต้องลองอยากให้มันตาย มันต้องยิงซ้ำหัวประมาณสามนัดจะตาย ผมเคยเล่นมาแล้ว Desert มันก็คือปืนเหมือนคล้ายๆ ลูกโม่แหละ โอ้ย ตอนไหนมึงจะมาวะ damage 16 ยิงตัว 6 มันก็คือลูกโม่แหละ ปืนหมวดหมู่ปืนพก ขอจบเพียงเท่านี้ หมวดหมู่ SMG เจอกัน ปืนในเกมเหี้ยเนี่ย กูไปแล้วเหี้ย